Sexperience Podcast by Playcondom Podcast เรื่องเพศและความสัมพันธ์ที่จะหยิบเอาอารยธรรมมาปรับเปลี่ยนเป็นวรรณกรรมให้ทุกคนได้รับรู้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Sexperience Podcast นะครับ Podcast ที่จะหยิบยกเรื่องราวของเพศและความสัมพันธ์มาบอกเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะพบกับผมยอดชายนายจิตปาถะเช่นเดิมนะครับแล้วก็วันนี้ฮะเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมแชร์ประสบการณ์เรื่องเพศและก็ความสัมพันธ์กันอีกแล้วครับวันนี้ครับทุกคนจะได้พบกับคุณเต๋นะครับเป็นนามแฝงของเขานะครับเออก็จะได้พบกับคุณเต๋นั่นเองนะครับผมก็ไม่รอช้าครับเดี๋ยวเราไปเริ่มพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าโดยเรื่องราวที่เราจะเล่ากันใน อี พี ที่ห้านี้นะฮะมีชื่อตอนว่าจุดเริ่มต้นความรักชายชายความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้จักความหลากหลายทางเพศครับ Sexperience Podcast อี พี ที่ห้าจุดเริ่มต้นความรักชายชายความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้จักความหลากหลายทางเพศอ่ายินดีต้อนรับคุณเต๋ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณเต๋นะฮะก็อย่างชื่อตอนที่ได้บอกไปเลยนะฮะว่าเราเนี่ยจะมาบอกเล่าเรื่องราวที่เป็นจุดเริ่มต้นความรักของชายชายความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้จักความหลากหลายทางเพศนะฮะก็ก่อนอื่นขอถามคุณเต๋ก่อนเลยกันว่าคุณเต๋เนี่ย
ครับสวัสดีครับ
define หรือว่านิยามความรักในรูปแบบชายชายไว้อย่างไรบ้างในเมื่อก่อนก่อนที่จะมาเริ่มรู้จักความสัมพันธ์เนี่ยแบบตัวเองนิยามมันยังไง
โอเคครับก็เอ่อเมื่อก่อนเนาะตั้งแต่ผมเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้หรอกว่าเออมันมีความรักแบบชายชายด้วยนะครับเพราะว่าเราก็เกิดมาในสังคมทั่วไปเนาะนะครับแล้วก็โตมาในครอบครัวปกตินะครับไม่มีใครในครอบครัวที่เป็นแบบนี้เลยนะครับ
ครับ อืม อืม อืม
อ่าจนกระทั่งแบบเริ่มโตนะครับเริ่มโตก็เลยเฮ้ยมันแบบว่าเออมีเพื่อนเราที่แบบเฮ้ยเป็นเขาเรียกอะไรเป็นตุ๊ด
อันนี้หมายถึงเพื่อนในโรงเรียน
เพื่อนในโรงเรียนอะไรเงี้ยเป็นตุ๊ดนะถามว่าตัวเราอ่ะเป็นแบบไหนใช่ป่ะ
เพื่อนในอืม อืม
เออเราก็เอ๊ะเพื่อนที่เป็นตุ๊ดเขาก็ดูตุ้งติ้งอยากเป็นผู้หญิงใช่ป่ะเฮ้ยแต่เราก็ไม่ใช่นี่หว่า
ครับ เราไม่ใช่แบบนั้น
เออเราไม่ใช่แบบนั้นแต่ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นเด็กผู้ชายปกติทั่วไปนะครับแต่ว่าตอนเด็กๆก็เหมือนเรียบร้อยหน่อยนะครับอ่าทีเนี้ยถ้าเกิดพูดถึงว่าเรื่องเพศเราเข้าใจว่าแบบไหนใช่ไหมฮะขอพูดในเรื่องเพศห้ามิติ
อืม อ๋อ ได้
แล้วกันนะครับเรื่องเพศห้ามิติเนี่ยนะครับอย่างเราเนี่ยนะครับเพศกำเนิดของผมเนี่ยนะก็
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กผู้ชายนะครับเกิดมาเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
นะครับมีอวัยวะที่เป็นผู้ชาย
อืม พูดได้เลยฮะ
<laughs> พูดได้เลยเหรอโอเคเฮ้ยพูดถึงจูได้เลยเหรอฮะ
ว่าคือกระจู จูไม่ใช่คำหยาบครับคุณเต๋
โอเคนะครับโอเคเรามีจูแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นเด็กผู้ชายปกตินะครับเพียงแต่ว่าตอนเด็กเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีเพื่อนนะผู้ชายว่าเด็กผู้ชายเหมือนกันเนี่ยเขาก็เออจะชอบเล่นรุนแรงอะไรเงี้ยแต่เราส่วนตัวเราอะเรารู้สึกว่าไม่ชอบเป็นแบบนั้น
อืม อืม อืมอืม ไม่เป็นแบบนั้น เราเป็นแบบไหน
รู้สึก เราก็เป็นเด็กเรียบร้อยคนหนึ่งฮะเป็นเด็กผู้ชายที่เรียบร้อย
activity เราเป็นยังไงบ้างคุณเต๋
ไอ้ที่ที่เราส่วนมากจะเป็นคนเฉยๆเงียบๆชอบอ่านหนังสือ
เฮ้ย
ชอบวาดรูป
เข้าห้องสมุดอย่างนี้คุณเต๋
ใช่ครับ อันนี้คือตัวเรานะครับ
โอเค
แล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เพื่อนๆผู้ชายชอบเล่น
คุณเต๋เตะเตะบอลไหมเตะบอล
เตะบอลก็ไม่เตะฮะ
ไม่เตะอืม
เออกีฬาก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ตอนเด็กๆ
รักษาผิวพรรณ
ก็ไม่เชิง
ไม่เชิงโอเค
นะแต่ว่าไม่รู้สึกว่ารู้สึกว่าอะไรรู้ไหมฮะ รู้สึกว่าทำไมต้องเล่นอะไรกันแรงๆ
ครับ
ควายๆอย่างเงี้ยเจ็บก็เจ็บ
ควายควายเลย
เออ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมึงทำกันให้ตัวเองให้เจ็บกันทำไมวะทำไม
อ๋อ สนุกตรงไหนวะ
แล้วทำไมต้องไปออกแดดร้อนๆวะ
เออ
เราเรารู้สึกแบบนั้นนะครับ แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราแตกต่างอะไร เพราะว่าเออต่างคนก็ต่างชอบไป
แล้วเพื่อนไม่ได้มีการมาล้อเลียนอย่างนี้ไหมแบบเฮ้ยไอเต๋มึงหนูอย่างนี้
มีบ้าง มีบ้างครับ เพราะว่าชอบมาถามไง เฮ้ยเป็นตุ๊ดปะเนี่ย
อืม
เออไม่เตะบอล
อ่า
ไม่เล่นกิจกรรมที่เป็นผู้ชาย
อืม
พวกเพื่อนผู้ชายเล่นอะไรกันเราก็ไม่ค่อยชอบ
อืม
เออ อันนี้คือสิ่งที่เป็นนะฮะ ถามว่าตอนนั้นน่ะ คิดว่าตัวเองเป็นยังไงนะครับ
อืม
เราก็ไม่ได้คิดว่าเราเป็นตุ๊ดหรือเป็นอะไร เพราะว่าโอเคมีเพื่อนที่เป็นตุ๊ด
อืม
มีเพื่อนที่เป็นกระเทย
อืม
กระเทยนี่ก็คือแบบแสดงออกแบบผู้หญิงกรีดกราดวิดแวกกระตู้ใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ใช่แบบนั้น
อืม
แล้วทำไมต้องยัดเยียดให้เราเป็นอะไรลักษณะนั้น ซึ่งเราแค่ไม่ชอบสิ่งที่ผู้ชายทั่วไปเป็นโดยส่วนมากนะครับ
อืม
เราแค่ชอบในแบบของเรานะครับ
อืม
เอาเอาจริงก็คือไม่ค่อยมีเพื่อนผู้ชายเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
ถามว่าเพื่อนผู้หญิงมีไหม อันนี้ตอนเด็กๆนะ เด็กๆแบบประถมเลยนะเพื่อนผู้หญิงมีไหม
อ่าอ่าอ่า
เออ ก็มี แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยสุงสิงกับใครมากกว่า
ไม่มีใครคบ
มีคนอยากจะคบ แต่เรารู้สึกว่า เออ การเข้าสังคมมันก็เป็นเรื่องยากของเราตอนเด็กๆนะครับ
อืม เราก็ไม่ได้จำเป็นสำหรับเราขนาดนั้นตอนนั้นอืม
ใช่ไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าเราก็มีโลกส่วนตัวของเรา เราก็แบบมีกิจกรรมของเรานะครับ
โอเค
ถามว่าคิดว่าเราเป็นเพศอะไร เอ่อ เราคิดว่าเราเป็นผู้ชายทั่วไปปกติ
ณณปัจจุบันก็ยังคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชาย
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
อืม นะครับ นะ ถามว่าแสดงออกยังไงนะครับ ผมก็แสดงออกเป็นปกตินี่แหละนะครับโอเค
อืม อืม
อาจจะมีบางคนบอกว่า เออ ดูแบบตุ้งติ้ง เรา เราก็สงสัยว่า อะไรคือตุ้งติ้งวะ
ตุ้งติ้งอะไรคือตุ้งติ้ง
เออ ตุ้ง ตุ้งติ้ง คือเรียบร้อยเหรอ
กิริยาของตุ้งติ้งเป็นยังไงแล้วก็ไม่มีใครบัญญัติเอาไว้
เออ ใช่ มันก็ไม่มีใครมาอยากอะไร
อืมอืม
แต่ อาจจะแบบ เออ เหมือนเรียบร้อยกว่าผู้ชายทั่วไปนั่นนู่นนี่
อ๋อ เออ
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือช่วงเด็กๆนะ
อ๋อ
เออ เรียบร้อยนะครับ ถึงปัจจุบันนี้ ผมว่าผมก็เป็นคนทั่วไปธรรมดา
แต่เหมือนว่าเราวิธีที่เราแสดงออกก็เหมือนผู้ชายเราเราไม่ได้อยากแสดงออกแบบเป็นผู้หญิง
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะเราไม่ได้อยากเป็นผู้หญิง
โอเค
เราไม่ได้อยากมีนม เราไม่ได้อยากมีจิ๋ม เราไม่ได้อยากสวยนะครับ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกนะฮะ
แต่งหน้าไหมแต่ผู้ชายก็แต่งหน้าได้สมัยนี้ปกติ
แต่ง เอออันนี้ธรรมดาครับ ก็คือเราต้องการให้มันดูดี แต่เราก็ไม่ได้แต่งแบบ หืม ลิปสีส้ม
อืมอืมหมายถึงว่าไม่ได้มีไลฟ์สไตล์ที่เป็นผู้หญิง
อะไรก็ไม่ ใช่ใช่ครับ ก็มีการแสดงออกเป็นผู้ชายทั่วไปนะครับ
อืม
ถามว่าทุกวันนี้ชอบรักชอบเพศอะไรถูกไหมครับ
อืม
เอาจริงความรักเนี่ย ถามว่าตัวผมเองนะครับ เคยชอบผู้หญิงไหม
ก็เคย
รักไหมรู้สึกชอบ ชอบก็เคยนะครับ
อืม
ตั้งแต่ช่วง เอ่อ ประถมมัธยมมาเนี่ยแล้วก็
อ่า
เออ มีการจีบหญิงอะไรอยู่เนืองๆ
อืม
นะครับ จนกระทั่งมาช่วงตอนโตนี่แหละ ที่มัน เออ เริ่ม เริ่มชัดเจนนะครับ ว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไรกันแน่นะครับ
อืม
เรากลับรู้สึกดีกับผู้ชายมากกว่า
อืม
ตอนเด็กๆเนี่ยมันก็มีความสับสนอยู่บ้างนะฮะ ว่าแบบ เฮ้ย เอ่อ ช่วงเริ่มโตเป็นหนุ่มเนาะ ช่วงประมาณปหก
อ๋อปหก
ปหก มหนึ่ง อะไรพวกเนี้ยนะครับ ช่วงที่แบบเริ่มแตกเนื้อหนุ่มอะนะครับ เสียงเริ่มเปลี่ยนอะ ช่วงนั้นนะครับ
อ่า
เฮ้ย เรารู้สึกว่าเพื่อนเราชอบอะไรนะ ชอบผู้หญิงใช่ป่ะ ดูหนังโป๊นั่นโน่นนี่
อ่า
แล้วก็มาพูดกัน เฮ้ย แต่ทำไมกูไม่รู้สึกอะไรเลยวะ
อ่า
ที่ผมเริ่มจับสังเกตตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นก็คือว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงนี่หว่าเฮ้ยแต่ทำไมกูกลับรู้สึกแบบ อย่างนี้กับ รุ่นพี่ผู้ชายวะ
อืมตอนนั้นคือประถมประถมมัธยม
เฮ้ย อันนี้ตอนมัธยมประมาณมสองมสามเริ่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 มคิดกับตัวเองแล้วเฮ้ยทำไมกูกลับรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกมีอารมณ์อะ
อืม กับ
กับรุ่นพี่ผู้ชาย
รุ่นพี่ ตอนนั้นเรา
ไม่รู้จักเขาด้วยนะคือเห็นคือเรากลับเห็นสรีระของผู้ชาย
อ๋อ
เฮ้ยแล้วเรากลับรู้สึก
ตอนตอนเราแบบเห็นเขาเล่นบาสเนี่ยเหรอ
มีอารมณ์เอออะไรประมาณอย่างนั้นฮะเรากลับรู้สึกเฮ้ยทำไมเรารู้สึกแต่
มีอารมณ์ทางเพศเหรอ
ใช่ครับแต่กับผู้หญิงเรากลับเฉยๆแต่ตอนนั้นนะก็ยังไม่มีคำจำกัดความว่ามันคืออะไร
อืม คือตอนนั้นมันก็ยุคก่อนอืม
ใช่ใช่จะเรียกว่า เป็นตุ๊ดไหมเอ้ยเราก็ไม่ได้อยากเป็นผู้หญิง
ก็ยังไม่ใช่
เออจะเรียกว่าเป็นเกย์ไหมเฮ้ยก็ไม่แน่ใจว่ะเพราะเราก็รู้สึกว่าเราควรจะชอบผู้หญิงเป็นความรู้สึกว่าควรจะ
อืม อ่า อ่า
ใช่ไหมฮะจนกระทั่ง มาช่วงมปลาย
อืม
นะครับเราก็มีเพื่อนสนิทนี่แหละนะครับ
อืม
เราว่าความรู้สึกของเรามันชัดขึ้นละ
อืม
ว่า เรารู้สึกอะไรอะไรกับสรีระของผู้ชายมากกว่า
อืม
แล้ว เวลาเราเห็น สมมติเทียบระหว่างคนหล่อกับคนสวย เฮ้ยเราชอบมองคนหล่อๆอ่ะคนสวยก็ชอบมองนะแต่ถ้ารู้สึก
อ๋อ แต่มองในอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่แต่ถ้ารู้สึกทางเพศอ่ะเรากลับรู้สึกกับผู้ชายมากกว่า
อืม
แต่ตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ผิด
ผิดเหรอ
เออในความรู้สึกเรานะ
ยังไง
เฮ้ยมันไม่ได้เราเป็นผู้ชายแล้ว
หมายถึงว่าเราตอบตัวเองไม่ไม่เรายังไม่เคยบอกใครเรื่องนี้
ใช่เราตอบตัวเอง ไม่ไม่เคยบอกใครเลยครับเราก็ตอบตัวเองว่าเฮ้ยจะเป็นไปได้ไงไม่ได้
อืม อืม
เออเราเราไม่ได้จะเป็นแบบนั้น
อืม
คือต่อต้านนะครับเกิดความรู้สึกต่อต้านกับธรรมชาติที่เป็นตัวเอง
เพราะอะไรหมายถึงว่าเรามีเหตุมีผลไม่ใช่แบบว่าสมมติถ้าเราเป็นเนี่ยแปลว่าเราถ้าถ้าพ่อแม่เรารู้อาจจะต้องอย่างนี้อย่างนี้
เออ ใช่ใช่ใช่เราจะคิดไปหลายอย่างมากเฮ้ยพ่อแม่จะว่ายังไงแล้วเราจะรู้สึกผิดต่อที่บ้านไหม
อ๋อ อืม
แล้วเพื่อนรอบข้างจะรับได้หรือเปล่าเพราะว่าปกติเราเป็นแบบเออลักษณะผู้ชายมาตลอด
อ๋อ อ๋อ
แล้วเพื่อนโดยรอบตัวตอนเนี้ยมปลายเนี่ยนะก็คือผู้ชายทั้งนั้นเลย
อืม อืม
นะครับมันเป็นลักษณะนี้ไงเราก็กลัวสังคมจะมองเราไม่ดี
อืม
ในยุคในตอนนั้นนะแต่ว่าธรรมชาติในตัวเราเองมันมันฟ้องแล้วว่าเฮ้ยเราชอบผู้ชายมากกว่า
อืม
ตั้งตั้งแต่ตอนนั้นนะก็คือเริ่มแน่ใจแล้วเฮ้ยเราอย่างเงี้ยตอนนั้นมันเริ่มมีเกย์ละ
เออเออ
เริ่มมีเกย์ละเริ่มเริ่มเริ่มเออมีคำนิยามคำนี้ขึ้นมาเริ่มเริ่มชัดดีกว่ามันอาจจะมีมานานแล้วก็ได้แต่ด้วยความเป็นเด็กใสๆของเราอะเราไม่รู้นะครับเออเกย์ก็คือผู้ชายที่ชอบผู้ชายด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ได้ยินเพื่อนห้องอื่นๆอะไรเงี้ยเออก็มีแบบเฮ้ย
เริ่มมีคำนิยาม อืม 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 คนนี้ก็เป็นบ้างอืม
คนนี้ก็เป็นเออเออแล้วก็เออแต่ว่าเราเราเราก็เทียบตัวเราเองไง
อืม
กับตัวเขาว่าเอ้ยมันเหมือนกันไหมเฮ้ยเราก็ไม่ใช่อย่างนั้นนี่หว่า
แล้วตอนนั้นเรามองคนที่เป็นเกย์ในห้องเพื่อนห้องอื่นว่าแปลกไหมหรือว่า
อืม มองว่า โดยส่วนตัวใช่ไหมฮะ
เออ
มองว่าแปลก
เฮ้ย
เออแปลก
เรามองเขายังไงอ่ะ
แปลกแต่ไม่ได้รังเกียจนะฮะแต่ก็รู้สึกว่าเออ
อืม
แปลก เราเราเหมือนเราไม่อยากเป็นอย่างนั้น
มันไม่ได้ปกติ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ
แล้วก็มีกลไกป้องกันตัวเองบางอย่าง
ใช่ใช่เราเราพยายามจะต่อต้านธรรมชาติที่เป็นเราอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืมทีนี้พอ พอเวลาผ่านไปนะครับ
อืม
เราก็เริ่มตอบตัวเองได้ชัดแล้วว่าเฮ้ยเราเราเรามีความรู้สึกกับเพศเดียวกันเพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกนะ
อืม
ไปชอบเพื่อนสนิท
ในห้องเดียวกันอย่างเงี้ยเหรออืม
ในห้องเดียวกัน คือคืออย่างที่บอกอะว่าช่วงเด็กๆใช่ไหมฮะเราไม่ค่อยมีเพื่อน
อืม อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้สนิทกับใครมาก
อืม
ด้วยความที่แบบว่าโอเคมีโลกส่วนตัวสูงนั่นนู่นนี่อะไรนะครับ แล้วก็แต่ว่าตอนมปลายเนี่ยนะครับ เพื่อนคนเนี้ยเข้ามาหาเราเข้ามาหาเราอะเยอะมาก
เออ
เขามาพยายามเข้ามาสนิท พยายามเข้ามาแบบว่าเออ เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราอะไปรับไปส่งชวนไปนั่นมานี่
อืม
เราอะกลับรู้สึกดีกับเพื่อนคนนี้
อืม
ตอนแรกเราก็ไม่กล้าตอบตัวเองว่ามันคืออะไรเราก็เลยเอ้ยไม่เคยมีเพื่อนแบบสนิทสนิทมากๆอะเออเริ่มมีเราก็เริ่มรู้สึกดีนะครับแต่พอมันมากขึ้นมากขึ้นอะเรากลับเริ่มรู้สึกไปอย่างนั้นนะกับเพื่อนเรา
อ๋อ อ๋อ
ก็คือทางอารมณ์ทางเพศนั่นแหละ
อารมณ์อืม แล้ว
<laughs> มันอาจจะลามกนะแต่แบบ
ไม่เป็นไร
เออเวลาใกล้ชิดกันหรือว่าเวลาอะไรเงี้ยมันกลับรู้สึกแบบตื่นตัวขึ้นมา
ว่าวิว
เออว่าวิวอะไรเงี้ย
ทางส่วนล่าง
ใช่ทั้งส่วนล่างและหลายๆอย่างนะครับทีนี้เราก็เลยชัดแล้ว
แน่นอนแหละอืม
กูแม่งเป็นเกย์แน่ๆแต่
แล้วเรากับเพื่อนคนนั้นเคยเลยเถิดไปถึงไหนไหมหรือเอาไม่เคยเอา
ไม่เคยครับไม่เคยเต็มที่ก็คือไปนอนนอนแบบไปบ้านเพื่อนไปอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกด้วยกันอะไรหมายถึงว่ารู้สึกผมรู้สึกนะเขารู้สึกหรือเปล่าไม่รู้น่าจะน่าจะไม่รู้สึกนะครับเพราะว่าเพื่อนผมก็เป็นแมนๆปกติเตะบอลจีบหญิง
อ๋อแค่นั้นจบ อ๋อ ไม่เคยถาม อืม อืม
แฟนเยอะด้วยนะครับเหมือนกันนะครับ
อืม
ทีเนี้ยถามว่ามีเซ็กครั้งแรกตอนไหนนะครับ
อืม
เป็นช่วงเข้ามหาลัย
อืม
นะครับเข้ามหาลัยเนี่ยปีหนึ่งนะฮะเปิดซิงเลย
อืม
เรียกว่าเปิดซิงนะครับเป็นการเปิดซิงที่ไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนนะครับ
อืม
ครั้งแรกของผมอะ
ไม่ตั้งใจแปลว่าอะไร
เออ ไม่ตั้งใจก็คือว่ามันเขาเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าเราโดนโดน
มอมเหรอ
โดนจะเรียกว่าโดนมอมไหมก็ไม่เชิงก็คือไปไปไปสังสรรค์นี่แหละไปกินเหล้านั่นโน่นนี่กับกับเพื่อนกับรุ่นพี่กับอะไรเงี้ยนะครับแล้วมีอยู่คืนหนึ่งก็คือว่ามีรุ่นพี่ผู้หญิง
ไปทางซ้าย อ่า
คนหนึ่งเขามานอนข้างๆเรา
อืม เรานิยามคำคำเออชื่อสมมุติอะไรไหม
ครับ อ่า
ตัวละครตัวนี้ชื่อชื่อว่าอะไร
ชื่อ
คุณพี่
จุ๊บจิ๊บแลน
คุณพี่จุ๊บจิ๊บ
อ่าคุณจุ๊บจิ๊บเนี่ยเขาพี่จุ๊บจิ๊บเขามานอนข้างๆผม
อ่า
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์แบบว่าจู่ๆเขาก็มาจูบเรา
แต่คนอยู่เยอะมากตอนนั้น
คนอยู่เยอะมากแต่เขาหลับกันหมดแล้ว
อ๋อ
คือเหมือนกับเพื่อนๆนอนบนเตียงกันใช่ป่ะคนมากมายนอนบนเตียงแต่ผมมานอนข้างๆเตียงก็คือให้พวก
เอออ๋ออยู่บนเตียง คุณเต๋นอนข้างล่าง
เออให้คนอื่นๆนอนข้างบนอะไรเงี้ยปรากฏว่าพอดึกๆเฮ้ยเขามานอนข้างๆเราเราก็งงว่ามันนอนทำไมวะแต่ว่าพอมันก็ไม่ทันแล้วครับแค่สงสัยนึกแค่นั้นแหละเขาก็ประกบปากเราแล้วจูบเราแล้วนะครับ
เป็นคนดีเหมือนกันนะ อืมอืม เออ แล้วเรารู้สึกว่าคุณจุ๊บจิ๊บเมาหรือเปล่าตอนนั้น
เขาก็เมาด้วยเราก็กลุ่มๆมึนๆเมาๆกำลัง
เออแต่คิดว่าทั้งสองคนมีสติ
มีสตินะครับก็เป็นก็จูบกันนัวกันด้วยเรานะ
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็คือเราก็ก็ผู้ชายอ่ะโดนสะกิดโดน โดนจับโดนอะไรเอ้ยมันก็ตื่นแหละนะครับ
อ่าอ่าอ่า เออไม่แต่ตอนนั้นคุณเต๋เนี่ยอันนี้คือบอกว่าตอนปีหนึ่งแต่ว่าเรารู้ตัวตั้งแต่มหกอะไรแล้วนี่
ปีหนึ่ง ใช่เรารู้ตัว ใช่เรารู้ตัวใช่เรารู้
แล้วทำไมเราถึงยินยอมที่จะประกบปาก
คืออย่างนี้เราก็อยากรู้เหมือนกันเราก็อยากแน่ใจในตัวเอง
เพราะอะไรก็ยังไม่เคย
ใช่เราไม่เคยมีเซ็กกับใครเลยไม่เคย
เอออ๋อ
never จะภายนอกภายในไม่เคยเลยนะครับจนนั่นแหละเขาก็มาสะกิดสะกิดมาเขี่ยมาจับมาลูบเฮ้ยมันก็รู้สึกแหละมาอมมาดูดเงี้ยทำไมเราจะไม่รู้สึกเข้าใจว่า
อืม อืม อืมอืมอืม เออ แล้วตอนนั้นเราเรา
ถามว่าชอบ
เอ๊ะกับตัวเองไหมตอบเอ๊ะขึ้นมาไหมว่าเฮ้ยหรือเราชอบผู้หญิงวะ
ก็ เออก็นิดนึงนิดนึงก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเอาวะไหนๆก็ไหนๆละลอง
เออ เออมันเลยเถิดมาขนาดนี้แหละ
เออลองดูสักทีซิอะไรเงี้ย
ก็จับจ้วงกันสักหน่อย
เออก็จับจ้วงสักหน่อยแล้วก็อ่าบลาบลาบลา ก็ลองดู แต่ว่าไม่ไม่เสร็จนะครับครั้งแรกอะ
เข้าใจได้ เอาเหรอ
เพราะว่าก็มันมันเมาด้วย
เออเออ
แล้วมันก็แบบเออไปไปต่อไม่ได้อะก็อย่างที่บอกเรารู้สึกกับผู้ชายมากกว่า
เออเออ
แต่อันนี้เราแค่อยากลองโอเคมันแข็งตัวแหละมาอะไรแหละ
อ๋อ
แต่แบบ
แล้วอะไรมันคือจุดแบบหยุดชะงักแบบเออพอพอเถอะอะไรเงี้ย
ให้ตอบจริงๆเหรอฮะ <laughs> โอเค มันมัน
<laughs> พูดเป็นภาษาไพเราะหน่อยอะไรเงี้ย
เออมัน เอางี้ดีกว่ามันมันเราไม่ไม่ได้ประทับใจ เราไม่ได้ตื่นเต้นมากขนาดนั้นอะแต่เราได้ได้ได้
อ๋อ เมื่อเมื่อเห็นของจริงหรืออะไรอย่างงี้
ใช่ไม่ไม่ของจริง <laughs> เราเราเฉยๆกับผู้หญิงมากๆอะ
อืม ถ้าถามหน่อยได้ไหมแบบไลฟ์สไตล์ในการเสพสื่อโป๊อะไรอย่างเงี้ยของเราปกติเราดูอะไร
ครับ ครับ เอ่อ
ณตอนนั้นอะไรเงี้ย
ณตอนนั้นใช่ไหมฮะเราก็ดูหนังชายหญิงทั่วไป
ใช่อ๋อ
เออชายหญิงทั่วไปจนกระทั่งก็เนี่ยเริ่มเริ่มรู้สึกนี่แหละเราก็เริ่มยุคนั้นมันไม่ค่อยมีด้วยมั้ง
อืมอืมอืม อ๋อยังไม่ค่อยมีพวกเออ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 เข้าใจได้
สื่อมันเข้าถึงเออมันเข้าถึงยากอ่ะเออแล้วพอพอพอมันก็เริ่มมีละเออเริ่มมีชายชายอะไรเงี้ยเราก็เออก็ดูบ้างแล้วเราก็รู้สึกเออมันก็เป็นอะไรที่เหมือนตอบโจทย์อะ
อืม อืม
<laughs> มันอินมันฟินมากกว่าอะไรเงี้ยเออมันก็เลยเริ่มแบบนั้นอันนี้คือเซ็กครั้งแรกของผมนะครับ
อืมอืม อืมกับคุณจุ๊บจิ๊บ
กับคนจุบจิบ
ก็มีกับคุณจุ๊บจิ๊บแค่ครั้งเดียว
แค่ครั้งเดียวครับแล้วเขาก็พยายามจะรุกเร้าผมหลายรอบ
อ๋อหลายรอบหมายถึงว่าแต่ว่าเราก็
ใช่ ใช่เขาก็มาหาที่บ้านบ้างอะไร
เราก็ยินยอมเหมือนกันนะ
เรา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 ก็ไม่เชิงยินยินยอมหรอกก็คือเขาพอเขาจะเริ่มเราก็บอกเฮ้ยพอพอเถอะมันไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กไงฮะมันกังวลไปถึงถ้าเขาท้องล่ะถ้านั่นโน่นนี่ล่ะเออเราเออเราคิดไปเยอะอะเราก็เลยแบบเอ้ยไม่เอาดีกว่าเป็นพี่น้องกันดีกว่าครับพี่อะไรเงี้ยเราก็เลยหยุดไว้ตรงนั้นนะครับจนกระทั่ง
คุณเต อืม อ๋อคุณเป็นคนดีเหมือนกันนะ อืม และอืมหลังจากคุณจุ๊บจิ๊บแล้วเป็นไงต่อ
ใช่ครับจนเอ่อหลังจากนั้นนะครับก็ผ่านมาเนาะปีสองปีสามปีสี่โอ้นาน
อืม อืม หมายถึงปีสองปีสามปีสี่เอ้ยหมายถึงปีสองปีสามก่อนจะถึงปีสี่เนี่ยไม่เคย
อืม ครับ ไม่เคยมีเซ็กกับใครเลยนะครับ
แล้วมีความสัมพันธ์กับใครไหม
มีความสัมพันธ์หมายถึงคบใช่ไหมฮะ
คบหาหรือคุยอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงๆก็มีบ้างนะครับคืออย่างนี้ตอนตอนอยู่ปีหนึ่งเนาะพอเราผ่านเหตุการณ์ตรงนั้นมาใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราเปลี่ยนได้วะ
อืม อืม
หรือว่าเราจะเปลี่ยนได้หรือเราแค่แบบเปลี่ยนได้อะเรารู้สึกมันเปลี่ยนได้อะนะครับเราก็เลย
แบบก็แบบ non binary ไม่ได้มีเพศหรือเปล่าหรือเราเออแบบไบเซ็กชวลอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ ใช่ ก็ในช่วงนั้นอะเราก็คิดว่าเราเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ถูกไหมฮะ
อืม
เราก็เลยเอาวะ
อืม
ลองจีบหญิงกัน
อืม
เผื่อจะเปลี่ยนได้เพราะไหนก็เคยมีอะไรกับผู้หญิงละ
อ๋อ เออ
นะครับเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ภายในของตัวเองนี่แหละว่าเฮ้ยเราเป็นเพศสภาพผู้ชายแล้วเรารู้สึกเราเป็นผู้ชายทำไมเราต้องไปชอบผู้ชายด้วยกันวะเออพยายามจะเปลี่ยนมันก็มีเพื่อนแหละไม่ใช่เพื่อนสิเรียกว่าเขาก็เป็นคนที่น่าสนใจเป็นผู้หญิงที่โดดเด่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเออเรา
อืม ผู้ชายอืม อ๋อ เราก็ชอบเขาเหมือนกันนะ
เขาเป็นคนคนเดียวที่เรารู้ทำให้เราใจเต้นได้อะ
อืมอันนี้คือใจเต้นแบบ
มันไม่ใช่ ใจเต้นแบบรู้สึกว่า
อยากเข้าไปจับจ้วงบางอย่างอย่างนี้เหรอ
รู้สึกรู้สึก รู้สึก ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นแต่รู้สึกว่าเอ้ยมันชอบ
เออ
มันรู้สึกดีมันรู้สึกแบบ
อืม
เหมือน feel เหมือนเจอดาราแล้วตื่นเต้นอะ
อ๋อ
เออแล้วเราก็รู้สึกเอออยากคบหาอยากเป็นเพื่อนอยากรู้จักอะไรเงี้ยเรารู้สึกเอ้ยหรือว่าคนนี้จะเปลี่ยนเราได้วะ
อยากคบหาอยากพูดคุย อืม อืมอืมอืม
เราก็เลยจีบเขาเลยครับก็รุกหนักมาก
อืม
ก็เออลองจีบดูแต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่ไม่ได้สนเขาไม่ได้เล่นด้วยเขาไม่ได้สนใจเรานะครับ
เขามาเล่นด้วย อืม
เออระหว่างนั้นเราก็โอเคก็ไม่ได้อะไรมากก็ถือว่าอ่ะแต่อย่างน้อยได้รู้จักได้รู้จักได้พูดคุยบ้าง
อืม อืม
ก็รู้สึกตื่นเต้นดีในตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราน่าจะเปลี่ยนได้นะแต่ในช่วงระหว่างนั้นเองนะครับ
อืมอืมอืม อืม
ก็อีกละเพื่อนเพื่อนสนิท
ก็อีก เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ
เพื่อนสนิทอ่ะเพื่อนสนิทคนนี้นะครับถือว่าเป็นคนที่เรารู้สึกสนิทด้วยที่สุดละตอนช่วงเรียนมหาลัย
คืออยู่ในกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ
อยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับแล้วเราก็รู้สึกดีนะครับว่าเออ มันคล้ายๆกับตอนมปลายเลย
อ่าเขามา take care อย่างเงี้ยหรอ
feel เดียวกัน รู้สึก เออมี มีการมีการ take care มีการแบบเออ
ซึ่งกันและกัน
เออซึ่งเออซึ่งกันและกันนะมันก็รู้สึกดีแหละนะครับ มันก็ถึงขั้นเลยเถิดอะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะคือเราเองก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเพื่อนเรามันยังไงกันแน่
อืม
พอลักษณะเขาหรืออะไรเขาเนี่ยเอ้ยมันดูเหมือนจะจะเฮ้ยคล้ายๆเราอะ
หรอ
เออหรือเขากำลังสับสนอยู่เหมือนกันนะ
อ่า
หรืออะไรเงี้ยเราเราก็เกิดคำถามต่างๆนานาในใจเรา
เช่นได้ไหมแบบก่อนก่อนจะไปถึงจุดไคลแม็กซ์
อืม อ่ะเขาอ่ะถ้าพูดถึงความ
เรา take care อะไรกันบ้างซึ่งกันและกันเนี่ยที่รู้สึกแบบโอ๊ย
ก็
มันมากกว่าเพื่อนความสำคัญเนี้ย
เออ เช่นการพูดคุย เราเรารู้สึกว่าการพูดคุยกันแบบเนี้ย
อืม
ไอ้แบบว่าเออฝันดีนะคิดถึงอะไรพวกเนี้ย
แชทเหรอในแชท
คือผู้ชายไม่น่าจะทำกันเข้าใจป่ะ
อืม
อันนี้ในความรู้สึกของเรานะครับแล้วก็
ด้วยยุคสมัยตอนนั้นด้วยแหละ
ใช่ในยุคสมัยตอนนั้นมันผู้ชายไม่น่าจะคุยกันแบบนี้แต่ว่าเรากลับรู้สึกพิเศษแล้ว
อืม อืม อ่า
เราก็รู้สึกว่าเขาพิเศษกับเราในลักษณะนี้เหมือนกันเราก็เลยรู้สึกเออหรือว่า
อืม
มันจะคิดอะไรวะ
อืม
เออแต่ในขณะเดียวกันเพื่อนถ้าเทียบความแมนนะฮะสมมติมีความแมนให้วัดเป็นสเกลนะ
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเราแมนกว่าเขาอะ
มันกว่าเขาคนนั้นอีก
ใช่ครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราน่าจะมีหวังนะเว้ยมันอาจจะแบบชอบผู้ชาย
อ๋อ
เหมือนเราก็ได้
อืม
มันก็เลยคิดไปต่างๆนานา
ในยุคตอนนั้นด้วยแหละเออมันก็ไม่ผู้ชายแท้มันก็มันต้องแท้สิมันต้องแบบแข็งแรงสิ
ในในยุคตอนนั้น เออใช่มันจะ มันจะคนละ feel แล้วโดยส่วนตัวผมนะถามว่าผู้ชายแท้ๆเลยผมชอบไหมเฉยๆกับชอบผู้ชายที่มีลักษณะที่เหมือนจะไม่ใช่ผู้ชายอะซะมากกว่า
อ่าอืม
เออนะครับแล้ว นั่นแหละแต่เขาเองอะ ก็มีแฟนผู้หญิง
นั้นตอนนั้นเขามีแฟนด้วยเหมือนกันเนาะ
ไม่ยังไม่มีฮะ
ยังไม่มี
ก็จีบพยายามจีบไม่ใช่พยายามดิเขาก็จีบผู้หญิงนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะหรือยังไงวะ
ก็ทั่วไปอืม หรือเขาจะจีบประชดเราหรือเปล่าคิดเป็นละคร
ก็ไม่ขนาดนั้นแต่เรารู้สึกว่าเออเราคืองี้ผมก็จะมีกำแพงบางๆแหละแค่แค่รู้สึก
อืมอืม
เหมือนแอบชอบข้างเดียวอะ
อ๋อ
แล้วพยายามจะไม่เลยเถิดไปกว่านี้
อืมเราก็ห้ามตัวเองอยู่แหละ
เราพยายามห้ามตัวเองแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเราอาจจะเปลี่ยนด้วยเราก็เลยยังไม่อยากฟันธงอะไรขนาดนั้น
อืม อืมเข้าใจได้
เออจนกระทั่งมันเริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อืม ไปจนถึงไหน
จน จนถึงจุดหนึ่งที่
อันนี้คือไคลแม็กซ์แล้วเหรอ
เออจะไคลแม็กก็ได้นะครับมันก็คือเราไปนอนบ้านเขานั่นแหละ
อ่า อืม
นะครับแล้ว
ซึ่งก่อนหน้านั้นเราเคยไปนอนไหมปกติ
ก็เคยไปนอนปกตินะครับแต่มันมีอยู่คืนนึง
เออ แต่คืนนี้
มีอยู่คืนนึงที่แบบว่า เออมันเขาเรียกว่าไงอะอารมณ์มันพาไปหรือจะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอะมันเหมือนจับพลัดจับผลูแล้วเกิด
อืม
ได้มีกิจกรรม
ไม่เราวันนั้นเราไปทำอะไร ทำรายงานหรือก็ไปนอนปกติอยู่แล้ว
ไปนอนปกติครับไปก็ไปบ้านเพื่อนอะเออไปปกติไปไปก็ไปทำงานด้วยไปทำในในงานไปทำโปรเจกต์อะไรเงี้ย
อ๋อไปบ้านเพื่อน อืม
เออแล้วมันก็แบบ
ไอ้จับพลัดจับผลูนี่มันคือจับอะไร
เออ ก็คือคุยทะลึ่งกันคุยทะลึ่งกันเออเขาดูหนังโป๊เราก็เออนั่นโน่นนี่อะไรเงี้ย
อ๋อคุยแต่เรื่องกัน มาถึงตอนนั้นคืนนั้นเรา
สองสองต่อสองสองคนนะครับแล้วมันก็เลยแบบ
สองคน อืม
เอ้ยเนี่ยแบบทะลึ่งอ่ะคุยทะลึ่งอ่ะเอ้ยอ่าไหนดูดิเป็นไงอะไรเงี้ยก็เลยได้เห็นอวัยวะของกันและกัน
อืม เหรอ
<laughs> ในตอนนั้น
ไดอะล็อกมันเป็นยังไงก่อนที่จะได้เห็นของกันและกัน
เอ้ยจำไม่ได้อ่ะรู้
เหมือนนิยายวายอย่างเงี้ยเลยไหม
เออรู้แต่ว่าอ่ะรู้แต่ว่าเขาอ่ะถ้าเกิดพูดตรงๆก็คือเขามีลักษณะเหมือนอ่อยอ่ะ
หรอ
เราก็เลยไอ้เหี้ยกูมีหวังแล้วมั้งเนี่ย
เออ
เออเราก็เลยอ่ะ จัดเลยก็คือกอดเลยเราก็คือกอดเขา
แล้วเขาก็ยินยอมไม่ได้แบบ
อ่ะแล้วเขาก็ยินยอมเขาดันยินยอม
เขาไม่ขืนตัว
เขาไม่ขืนตัวแล้วก็รู้ตอนนั้นน่ะ feel แรกนะก็คือแบบอีเหี้ยฝันกูเป็นจริง
อืม <laughs>
<laughs> ตลกมากโอ้ฝันกูเป็นจริงแล้วอะไรเงี้ยแบบรู้สึกเหมือนได้ของที่แบบไม่คิดว่าอยากได้มานานแล้วไม่คิดว่าจะได้ด้วยแล้วก็ไม่ได้กะว่าจะอย่างนี้ด้วย
อืม ที่อยากได้มานาน อืม อืมอืมอืม
เออมันก็เลยเนี่ยก็เลยเป็น moment ที่แบบ
แล้วในคืนนั้นน่ะที่เริ่มต้นจากการกอดเนี่ยมันไปจบจนถึงจุดไหน
ก็จนเสร็จครับ
ภายใน
เอ่อไม่ไม่ภายในก็คือก็คือลองภายในกันด้วยหมายถึงว่า
ก็ทดสอบ
เขาเองก็อยากรู้เราเองก็อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงเราก็เลยได้ลองกับเขาเขาก็เลยได้ลองกับเรานิดนึง
อ๋อ อืม อ๋อแต่ว่าก็ไม่ได้แบบขั้นจริงขั้นจังไหม
แต่ก็ไม่เอ่อไม่ไม่ขั้นจริงขั้นจังแต่ก็ได้ใช้เอ่อมือช่วยกันจนเสร็จ
อืมอืมอืม
อะไรประมาณเนี้ยก็เราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ตอนก็ตื่นเต้นนะแบบอะไรวะ
เข้าใจได้ อืมอืม เราจำได้ไหมว่าหลังจากเสร็จเรามีการพูดคุยอะไรกันต่อจากนั้นไหม
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้โหมัน
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่รู้ว่ามีอะไรพิเศษ
มันแต่เราไม่ได้อึดอัดซึ่งกันและกัน
ก็ไม่ได้อึดอัดครับพยายามทำไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราเองก็กลับมาอยู่จุดเดิมว่าพยายามไม่ไปกว่านี้
อ๋อ
เอาเป็นว่าแค่นี้ก็พอ
จริงเหรอ
เออใช่รู้
คือเราเราไม่เคยรู้สึกแบบเฮ้ยมันขนาดนี้แล้วนะเขาก็ต้องมีใจแหละ
รู้ ใช่ ก็ก็ใช่ไงเราก็รู้สึกว่าแบบนั้นแต่เราพยายามจะแบบว่าไม่อะพยายามจะ
เออ ไม่ไปต่อเหรอ
ไม่น่าหรอกไม่น่าใช่ไม่ไม่หรอกมั้งอะไรเงี้ย
แล้วมันแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวหรือว่ามันมีอีก
ไม่ครับหลังจากนั้นมันก็มีอีกลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้
หมายถึงกับเพื่อนคนนี้อะนะ
กับเพื่อนคนนี้ฮะ
บ่อยไหมแบบเราเราแบบ
เอ่อก็หลายรอบอะสี่ห้าครั้งอยู่เหมือนกันอันนี้คือที่เท่าที่จำได้นะจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราควรตัดอะ
อ๋อ
ตัวเราเองอะนะครับเพราะว่าในระหว่างนั้นก็เหมือนเขาก็จะมีไปเขาจะมีแฟนเขาก็ไปมีแฟนเขากำลังเริ่มจะคบใครสักคนหนึ่งอะไรประมาณนี้เราก็เอ้ยเราไม่ควรไปต่อละ
กำลังจะมีแฟน อืม อ๋อ
เราควรจะตัดใจควรจะตัดพอจากนั้นตัดเราก็เลยตัดชึบเลย
อืม
เก็บไปแค่ความเป็นเพื่อนเขาพอ
แต่หมายถึงว่าความสัมพันธ์ก็ก็จบลงแบบสวยงามใช่ไหม
สวยงามฮะสวยงามก็คือพยายามไม่เอาเรื่องนั้นแต่ถามว่าใจอยากไหมโคตรอยากเลยแต่แบบ
อาการหึงหวงเราเราเสียใจมากน้อยแค่ไหนกับเรื่องนี้
จะบอกว่าในช่วงระยะสองสามปีช่วงที่แบบเป็นเพื่อนกันอะผมก็มีความหึงเขานะ
อืม
หึงแบบไม่อยากให้เขาไปยุ่งกับใครไม่อยากให้เขาแบบไปมีใครไม่อยากให้เขาไปสนิทกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราเข้าใจว่าเออมันเป็นคงเป็นหึงเพื่อนแหละแต่จริงๆแล้วเปล่าหรอกเราหึงเขาในลักษณะนั้นแหละ
อืม อืม อืม
ถูกแล้วอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
อืม
เออแต่ว่ามันก็เป็นข้อดีฮะก็มันก็ทำให้เราโตขึ้น
อืม
ทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อนี่ออกความรักหึงหวงเป็นลักษณะนี้เขาก็เหมือนกับก็เป็นครูเราคนหนึ่งอะที่ทำให้เราเข้าใจความรักจากนั้นมาเราก็จะรักอย่างมีสติ
เป็นแบบนี้อืม อืม อืม
เราจะรู้แล้วว่ามัน step เป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่ได้เรียนรู้เรื่องนี้แล้วกันเรื่องทางเพศ
อืม ทำหน่อยไอ้สี่ห้าครั้งถัดมาเนี่ยมันเลยเถิดไปถึงขั้นไหน
แค่มือฮะแค่ภายนอกแค่ภายนอกฮะไม่ไม่ได้ไปไกลกว่านั้น
ก็แค่มือตลอดเลยเหรอ เพราะว่าอะไรถึงรู้สึกว่าเออเราเองก็ไม่ได้ทำเป็นหรือ
เออมัน
หรือหรือเขาเขาเขาแค่อยากแค่นี้
เขาเขาเขาน่าจะเจ็บ <laughs> เราก็เลยคิดว่าแค่นี้เออแค่นี้พอแหละแค่นี้
โอเคเข้าใจได้
ก็เราก็ฟินละ
อืมแต่หมายถึงว่าแบบความสัมพันธ์หมายถึงเวลาอยู่ข้างนอกในการแบบคบหาเป็นเพื่อนกัน
เออ ครับ ก็เป็นเพื่อนปกติไม่มีใคร
หมายถึงว่าระหว่างไอ้สี่ห้าครั้งเนี่ยก็เขาก็
ครับผม
take care เราเหมือนเดิมไม่ได้รู้สึกอะไร
ก็เป็นเพื่อนกันปกติใช่ไม่ไม่ได้
อืมแล้วเราเคยแบบมโนภาพมันไหมว่าสมมติถ้าณตอนนั้นน่ะมันคือการคบกันเราคิดว่าเราแบบโอเคหรือเปล่ากับการใช้ชีวิตกันแบบเนี้ย
ไม่ได้เปลี่ยนไป ถามว่าโอเคไหมอะฮะ
ที่แบบเดินไปไหนก็ทำอย่างเงี้ย
เออมันก็โอเคมันก็ก็มีความสุขดีในตอนนั้นก็
อืม อืม
feel แบบคนพิเศษอะไรเงี้ยเอ่อและในช่วงนั้นอะพอผมเอาจริงนะพอได้กับเขาครั้งแรกนั่นแหละ
อืม
เราก็เลยชัดแล้วว่าอย่างเงี้ยเรียกว่า
เรียกว่าชอบ
กูเป็นกูเป็นเกย์แน่นอน
อืม
เราชอบผู้ชายชัวร์
อืม
เราก็พยายามจะแบบว่าเออพยายามจะ fade ตัวออกจากเขาถูกไหม
อืม
ด้วยการแบบเอาวะตอนเนี้ยไม่ต่อต้านละไม่ต่อต้านตัวเองละเข้าใจตัวเองละรู้แล้วว่าตัวเองเป็นยังไงชอบอะไร
อืม อืม
ไปจุดไหนจะไปจุดไหนจะยังไงนะครับเราก็เลยลองเริ่มเปิดใจให้ตัวเองจีบผู้ชายคนอื่นดู
อืม ผู้ชาย อืม
ซึ่งก็มีแหละ <laughs> ซึ่งก็มีแต่ไม่ได้มีไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ได้เซ็กไม่อะไรได้อะไรครับก็คือลองคุยลองเปิดใจเพราะพอผ่านมา
อืม
สามสี่ ปีในช่วงนั้นเหมือนเหมือนสังคมก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
อ๋อใช่
เรื่องเกย์เริ่มเป็นเรื่องปกติ
อืม
จริงๆอ่ะจุดเปลี่ยนเลยคือไอ้ละครไอ้หนังเรื่องรักแห่งสยาม
รักแห่งสยามของพี่มะเดี่ยว
ใช่ เออรักแห่งสยามแบบทำให้นี่แหละโต้งอ่ะในละครอ่ะคือกูชัดๆที่สับสน
อืม อืม เราเป็นเหมือนนั้นเลยอืม
ที่แบบรู้สึกดีกับเพื่อนตัวเองมันใช่เลยอ่ะเรารู้สึกว่าเออในอันนี้มันตอบโจทย์ไว้ได้ชัดเจนมากเนี่ยช่วงหนาวๆใช่ใช่เนี่ยอากาศหนาวๆเนี่ยใช่เลยช่วงนั้นอ่ะจริงๆนะ
อืม เรารักเธอแต่แบบเราคบกันไม่ได้ใช่ไหมอืม แล้วมาถึงปัจจุบันกับเพื่อนคนนั้นก็ยังติดต่อสื่อสาร
ก็ติดต่อสื่อสารกันแต่ว่าเขาก็ตอนนี้เขามีครอบครัวแล้วนะครับก็
แต่งงาน
ใช่เขาก็มีครอบครัวอะไรของเขาไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ก็ยินดีด้วยเราไม่เราเราก็ไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นอีกแล้ว
อ๋อครอบครัวแบบสมบูรณ์ อืมอืม อืม
กับเขาไม่ได้รู้สึกเลยรู้สึกว่าเป็นคนรู้จัก
อืมหลายคนฟังอยู่อาจจะรู้สึกว่าอยากรู้จักคุณเต๋ว่าเอ้ยคุณคนนั้นคุณผู้ชายคนนั้นเขามีครอบครัวคุณเต๋เองอ่ะหมายถึงว่าณปัจจุบันแบบเป็นยังไงบ้างมีความสุขดีหรือว่ามีแฟนมีอะไร
ครับผม ครับผม ครับ ปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับผม ก็มีก็มีความมีความสุขดีครับก็มีแฟนแล้วครับผมก็แฟนผู้ชายนี่แหละนะครับด้วยกันก็คือเราอยู่ในจุดที่มันเป็นตัวเราก็สบายใจดีนะครับแล้วก็คบคนที่มันรู้สึกเหมือนเหมือนกันดีกว่า
อืม อืมอืม อืม อืมอืมแล้วเรามองมองความรักของชายชายเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าใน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 ความสัมพันธ์ของเราเองว่าเราอยากแต่งงานไหมอาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้หมายถึงว่าในอนาคตหรือเราคิดว่าแบบความสัมพันธ์ชายชายที่เขาว่ากันว่าแบบ
อ่า ครับ
มันไปไม่รอดหรอกเออเราคิดว่าไง
ไม่ยั่งยืนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันอาจจะเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเอ่อตัวผมนะสมมุติตอนพอพอพอผมเริ่มรับตัวเองได้เข้าใจตัวเองแล้วคราวนี้เราก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใครละเราก็จะเข้าใจว่าเออคนอื่นก็เป็นเหมือนเรา
อืม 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 อืม
นะครับแล้วก็คนที่เป็นเกย์ทั่วส่วนมากเนี่ยผมเนี่ยจะรู้จักเพื่อนผู้ชายธรรมดานี่แหละ
อ่า
แล้วสักพักหนึ่งก็จะได้รู้ว่าอ้าวเขาเป็นเกย์เหรอวะ
อ๋อหรือบางทีเขาก็ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
ส่วนมาก ใช่ใช่ก็คือเออเริ่มรู้จักความหลากหลายแล้วคนรอบตัวไปไปมาๆเนี่ยเฮ้ยเป็นเกย์กันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วเอ่อเพื่อนเกย์ผมแต่ละคนนะก็ส่วนมากแบบจะมีแฟนอยู่แล้วเราคบกันมาแบบเป็นสิบยี่สิบปีอะไรเงี้ย
อืม
เยอะแยะไปหมดเลยภาพภาพของคู่รักชายชายของผมกับคนอื่นๆอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ของผมรู้สึกว่าการคบกันชายชายอ่ะเฮ้ยมันเป็นครอบครัวได้
อืม อืม
มันสามารถที่จะมีชีวิตที่มีความสุขและยั่งยืนยืนยาวอ่ะได้
อืม เหมือนชายหญิงทั่วไป
ใช่ครับทำมาหากินร่วมกันหาเงินด้วยกัน
อืม
เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงหมาแมว <laughs> และมีความสุขไปด้วยกันอะมันได้นะครับถามว่าตัวผมเคยวาดฝันอะไรแบบนี้มาไหมเอาจริงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คาดฝันอะไรขนาดนั้นเหมือนกับตอนนี้คบใครแล้วเรา happy กับเขาเขา happy กับเราเฮ้ยพอแล้ว แล้วถ้าวันหนึ่งนะเอาจริงนะถ้ามันจะต้องจบหรือมันจะต้องเปลี่ยนไปผมก็ไม่เสียใจเพราะถือว่าในช่วงที่คบกันเราทำดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
อืม Sexperience Podcast อี พี ที่ ห้า จุดเริ่มต้นความรักชายชาย ความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้จักความหลากหลายทางเพศ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ สุดท้ายก่อนจากลากันไปครับคุณเต๋มีอะไรอยากจะพูดเอ่ยถึงหรือว่าขอบคุณอะไรอย่างนี้ไหมสำหรับประสบการณ์ความสัมพันธ์ในแต่ละครั้งหรือครั้งใดครั้งหนึ่งก็ได้ที่ทำให้เราเนี่ยเรียนรู้ถึงอะไรบางอย่างจนกลายเป็นเราอยู่ในทุกวันนี้
อ่ะ อือฮึ ก็อยากก็ขอบคุณนะครับเพื่อนตั้งแต่คนที่หนึ่งคนที่สองที่เราสนิททำให้เราชัดเจนกับตัวเองว่าเราชอบอะไรกันแน่นะครับแล้วก็อยากจะบอกคนที่กำลังสับสนหลายๆคนเนาะ
อืม อืม อืมอืม
คุณ ต่อต้านตัวเองก็ต้องเข้าใจว่าโอเคมันมันจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่อยู่ลึกๆอยู่แล้ว
อืม มันต้องใช้เวลาแหละ
ใช่มันต้องใช้เวลานะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับให้เวลาเป็นตัวตอบตัวคุณเองนะครับแล้ววันหนึ่งอะพอพอเราเลิกต่อต้านตัวเองเมื่อไหร่อะความสุขมันจะมาเมื่อนั้นแหละ
อืม
ไม่งั้นเราจะเครียดเราจะเหมือนเราต้องคอยปิดบังอะไรตลอดเวลาซึ่งจริงๆแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้มีใครมารู้มาสนใจอะไรเราขนาดนั้นหรอก
อืม
บางทีเราอาจจะสนใจคนสังคมมากเกินไป
อืม
แต่ในที่คนที่คนคุณจะแคร์มากที่สุดอะคือตัวเอง
อืม
นะครับว่าคุณมีความสุขกับจุดที่คุณเป็นหรือเปล่าถ้าคุณเลิกต่อต้านตัวเองได้เมื่อไหร่เมื่อนั้นนะครับคุณก็จะมีความสุขครับ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้
ครับโอเคฮะจริงๆเราเชื่อว่าสิ่งที่สอนเราแล้วก็ทำให้เราเป็นเราอยู่ในทุกวันนี้เนาะก็คือแบบประสบการณ์ในอดีตนั่นแหละไม่ว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีหรือว่าประสบการณ์ที่ร้ายก็ตามแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มักจะทิ้งร่องรอยอะไรบางอย่างไว้เสมอนะครับก็ทิ้งเอาไว้ให้เราเรียนรู้จดจำหรือว่าระลึกนึกถึงเนาะเพื่อย้ำเตือนให้เราใช้ชีวิตในแบบที่ควรจะเป็นในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตต่อๆไปด้วยนะฮะก็สำหรับ Sexperience Podcast อี พี ที่ ห้า ของเราก็ขอจบลงเท่านี้นะครับครั้งหน้าจะมีประสบการณ์สนุกๆอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีกบ้างก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Sexperience Podcast by Playcondom Podcast เรื่องเพศและความสัมพันธ์ที่จะหยิบเอาอารยธรรมมาปรับเปลี่ยนเป็นวรรณกรรมให้ทุกคนได้รับรู้